แทนใจ หากบ่กล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อล่ะ ผมตอบไป แม่บอกลา ก็ลุงมอบให้ อ้ายเสียฮักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนพ่าย ขอลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ
แล้วงานมันจะราบ
ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มี
รอบเช้าครับ รอบเช้า
ยืนส่ง
รอบเช้า กินแตงโมฮะ ล้างปากล้างท้องครับตอนเช้า อันนี้ก็
อันนี้ก็น้ำส้ม
น้ำส้ม น้ำส้ม ล้างปากล้างท้องตัวพี่น้อง ทีมงานนะฮะ เรามากันพร้อม จัดครบเซตครับ ครบชุด มีอุปกรณ์เราทุกอย่าง
บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน บ่เป็นของขวัญ
อันนี้จานละพัน จานละพัน
แล้วอ้ายสิ
ดักแด้ ดักแด้
กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มีน้องยืนส่งทาง
ย่างหมูครับ แต่เมื่อคืนนี่หมูโดนย่าง ย่างหมู ย่างหมู เป็นไงครับหัวหน้า ใกล้สุกยังครับ ใกล้สุกยังครับ
ได้แล้วครับ ได้เรื่องแล้วครับ
โอ้ ดู
เอาแบบนั้น
ดาบท่านย่างหมูให้เรากินนะวันนี้
ไผสิรวยบ่รวยก็อยู่หม่องนี้ละพี่น้องเอ้ย วันที่ 17 นี่แหละ
อันนี้ดีเจเรา ดีเจ
วันที่ 16 มันบ่ออกเด้ 16 บ่ออกเด้
ไม่ออกหยังแล้วน้อง
ออก 17
อันนี้โควต้าสายแข็ง สายแข็ง อยู่ตลอดคืน อันนี้
หอบใจโซโซ มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย
หัวหน้าชุด
การงานมันติด
ทีมงานคุณภาพ
ชีวิตมันป่วย
ถ้าใครเจอที่ไหนอย่าชวนไปกินเหล้านะครับ พวกนี้มันเล่น อย่าเอิ้นเด็ดขาด ครับ
เปียงเหล้าเปียงยามาจากไหน
คนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
กินเหล้ากับข้าวได้
ยิ่งจน
นี่ไม่ธรรมดา
ขอวอนหลวงพ่อ
อันนี้สายหั่นหมู หั่นอย่างเดียว นั่นเราต้องกินพร้อมเด้อ
อำเภอภาชี อยุธยา มุ่งมาด้วยใจ
ภาวนาอยู่เมื่อไหร่เสียงมันจะแหบ
พระอาจารย์แก้ว หลวงพ่อองค์ใหม่
แต่ยี่ 3 ปีข้างหน้าเราจะ
สานต่องานเต็มที่
ผลัดเปลี่ยนกันได้
อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามหาเจดีย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ท่องนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเหรียญพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจน วอนพ่อช่วยดล ให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับนะ กันว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ มาวัดตะโกอยู่นั้นดาน สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฟังวอนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำ เจ็บที่เคยโดน ให้พ้นความซวย ฐานะที่ยังล้มป่วย พ่อรวย
หมูแกหมักพอดีเนาะ
โปรดช่วยชี้ทาง
หมูแกหมักพอดี
เราเนาะ เราบ่ได้นั่ง เราก็มาเอาไปเนี่ย
นะโมตัสสะ สัจจานิ เกรัสสะ พุทธิตา สัพพโส คุณพิภา
เขานอนชมดาว
สัมปัตโต
แต่อันนี้ทำอะไร
อรุตตโม มหา